ทุกพิกัด ในแผ่นดินนี้ประเทศไทยมีชีวิต และวันนี้ เราอยากจะพาคุณไปพบกับชีวิตของคนบนที่สูงที่หนึ่ง ดอยแม่สลอง มาแม่สลองอย่างน้อยก็ควรจะรู้ที่มาที่ไปแต่เขาบอกว่าถ้าอยากรู้มากๆต้องมาที่นี่ก่อนครับพิพิธภัณฑ์วีรชนอดีตทหารจีนคณะชาติภาคเหนือแห่งประเทศไทยและตอนนี้เรานัด ผู้ที่ให้ความรู้เราเขารออยู่ข้างในแล้วครับครั้งแรกของผมที่มาแม่สลองใช่ครับครั้งแรกของผมและผมก็เชื่อหลายๆคนก็อาจจะเป็นครั้งแรกหรืออาจจะไม่เคยเป็นครั้งแรกของใครเลยก็ได้ ประเด็นคือ คนจีนที่นี่ มีอยู่มากมายครับ และเขาเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทย ในฐานะคนจีนที่เดินทางมาจากที่แดนไกล พวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาเที่ยวเลยครับผม
ครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์อนุสรณ์สถานวีรชนนะครับผมอนุสรณ์สถานวีรชนครับผม
ขอบคุณมาก แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อผมชื่อสมบูรณ์เอี่ยมวิทยากุลครับผมนะครับอดีตทหารจีนคณะชาตินะครับแต่เดี๋ยวนี้เป็นคนไทยเต็มตัวเลยนะครับผม
โอ้ครับ โอ้ครับ
ได้สัญชาติได้มาเรียบร้อยฮะ
ครับ
แต่ภาษาไทยก็บางทีก็ใช้คำศัพท์ผิดนิดนึง
อืม
ถ้าที่ไหนพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม
โอ้ครับคุณสมบูรณ์
อ๋อยินดี
ครับ
เป็นเกียรติครับคุณสมบูรณ์คำว่าคณะจีนคณะชาติคืออะไรครับ
คริสตศักราช 49 นะฮะ
ครับ
จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่ไหมครับคอมมิวนิสต์เข้าปกครองจีน
อ่า อืม
แต่มีจีนคณะชาติคือจีนก๊กมินตั๋งเขาเรียกว่านะฮะเป็นฝ่ายเสรีประชาธิปไตยเขาไม่ชอบคอมมิวนิสต์ฮะ
ครับ
เกิดการต่อสู้คอมมิวนิสต์แต่แพ้คอมมิวนิสต์ฮะเพราะเหลือกำลังเหลือน้อยนะฮะแพ้คอมมิวนิสต์เลยถอยร่นเข้ามาในประเทศพม่านะฮะ
อื มครับ อืม ครับ
เร่ร่อนอยู่ในพม่า10 กว่าปี
อืมโอ้ครับ
ตอนหลังถึงมานี่เราสร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2547 นะครับผม เขาสร้างมาก็เพื่ออันดับแรกคือเพื่อแสดงความยินดีขอบคุณของ กับพี่น้องชาวไทยนะ
ครับ
ที่ให้เราที่อยู่อาศัยที่พักพิงของเรานะฮะ
อืมครับ
อันที่สองคือระลึกถึงบรรพชนของเรานะฮะที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาตินี่ครับประเทศชาติไทยเรานะครับอันที่สามคือพยายามรวมชาวแม่สลองนะให้เป็นกลุ่มก้อนนะฮะ
อืม ครับ
อย่าให้ลืมประวัติส่วนนี้ว่าเราเป็นมาอย่างไงเราได้รับบุญคุณจากประเทศชาติอย่างไงนะครับผมเพิ่งเสร็จไปปีที่แล้วนี่เองนะครับผม
อืม โอ้ โอ้ครับมิน่าดูใหม่มากเลยนะครับ
ครับ
สวยงาม
เชิญด้านซ้ายก่อนครับด้านซ้าย
ครับ
เมื่อก่อนสมัยที่เรารบในพม่าที่เข้าไปตีจีนเนี่ยผมจำได้ว่าผมแจกปืนคาร์บินให้ผมกระบอกหนึ่งให้ลูกกระสุนแค่60 นัดเขาว่าเองต้องตีเข้าไปในเมืองจีนถึงจะมีกระสุน ก็ดูจากประเทศไทยเดินเท้าเข้าไปประเทศพม่านะขาไปเนี่ยผมเดิน80 กว่าวันนะ ขาพ่ายแพ้เดินกลับมาผมต้องเดิน117 วัน
โหนี่
ก็กระสุนแค่60 นัดครับ
เดินอย่างเดียวเลย
เดินอย่างเดียวครับ
บนสันเขา
ต้องลัดเลาะทางสารเขาเพราะเราต้องหลีกเลี่ยงต่างพม่าด้วยครับ
เลาะ ครับโอ้ย
เข้ามาอันนี้เราเข้ามาในเมืองไทยเต็มที่แล้วครับ
อืมครับ
อันนี้คือถ่ายที่ผาตั้งนะครับผม
หมาผาตั้ง
ที่ผาตั้งที่ อันนี้คือในบนต้วนนะฮะ
อ๋อครับ
ครับในบนต้วนนะ
อ๋อท่านถือไม้เท้าอย่างนี้นะ
ครับผมท่านถือไม้เท้าเนี่ยครับ
โอ้ครับ
เราเป็นสิ่งที่เราภูมิใจและมันดีใจมากที่ว่าทางรัฐบาลให้โอกาสเรานะให้รับใช้ประเทศชาติไทยเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เราได้อยู่ในเมืองไทยนะเราเป็นโรคผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะ
อืม
พ่อผมเป็นผู้บัญชาการสูงสุดคนแรกที่นำทัพจากแม่สลองเนี่ยไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับพ่อผมไป รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แล้วโดนสะเก็ดระเบิดนิดเดียวแต่พ่อผมนี่ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สมัยที่สงครามโลกครั้งที่สองรบกับญี่ปุ่นนะเคยรับบาดเจ็บ2 ครั้งร่างกาย
อืม
เลยไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
การรบที่เก่งอ่ะนายพลต้วนเลยไว้ใจให้พ่อผมนำไปพ่อผม บาดเจ็บนิดหน่อยเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
อ๋อครับ
ฮอมารับนะฮอที่ทางกองทัพไทยส่งมารับ ทีแรกว่าจะส่งไปกรุงเทพแต่ขึ้นฮอปุ๊บแพทย์สนามเห็นว่าคนเนี้ยส่ง กรุงเทพไม่ทันแน่ เลยไปลงที่โรงพยาบาลมหาราชที่เชียงใหม่ ลงจากฮอปุ๊บเข้า ICU อยู่ใน ICU 42 วัน ก็ไม่ได้ออกมาเลยครับผมซึ้งใจที่สุดนะครับผม
ครับ
ภาพนี้ครับผมสอง
อ๋อครับ
ภาพสีภาพนี้ครับผม อันนี้เป็น โรงพยาบาลสนามนะครับปืนร้ายแรงสะท้อนและว่าปืนคอของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สามารถยิงถึงได้นะแต่ในหลวงร.9กับราชินีนะท่านยังเสด็จไปเยี่ยมด้วยให้ความสนใจของทหารบาดเจ็บของเรา
อ๋อเหรอครับ
คุณตั้งลองสังเกตดูนะทำไมผมยาวทหารความจริงถ้าเป็นทหารไทยจริงๆนะต้องผมหัวเกรียนอย่างนี้นะแต่นี่ผมยาวแล้วก็พูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ครับ อืม
เพราะตอนนั้นเรายังภาษาไทยเรายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม
อืม
ในหลวงกับราชินีนะลงไป ไถ่ถามทุกท่านเลยนะครับผมอันนี้เป็นการซึ้งใจมากๆเลยในหลวงร.9เนี่ยนะครับผม ครับผมว่าเป็นความภูมิใจของชาวแม่สลองเราครับ ภูมิใจและซึ้งใจทุกอย่างพูดไม่ถูกผมบรรยายไม่ค่อยถูกเพราะภาษาไทยผมก็ไม่ค่อยแข็งมากเท่าไหร่ครับผม
ไม่ต้องใช้ภาษาแล้วครับเห็นได้ในสายตาครับ
ครับ มีอันนี้นี่ก่อนที่เราจะเข้าไทยนะมีนักเขียนของไต้หวันท่านหนึ่งเขาเขียนว่านะผมอ่านแล้วก็ น้ำตาไหลหลายครั้งนะเขาเขียนว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมีคนที่ถูกโลกลืมกลุ่มหนึ่ง
ครับ
พอเขาตายก็เน่าเปื่อยเหมือนผักเหมือนหญ้าเหมือนใบไม้ทั่วไปนะ พอเขาชนะพอเขารบชนะก็ยังไม่มีที่อยู่อาศัยสมัยนั้นเราจึงไม่มีที่อยู่อาศัยจริงๆนะครับ จนกว่าเราเข้ามาในประเทศชาติไทย ประเทศชาติไทยเป็นเมืองพุทธนะที่มีจิตใจ เอื้ออารีมีเมตตาต่างๆนะครับที่ยอมรับ ถ้าหากว่าตอนนั้นประเทศชาติไทยไม่รับพวกเราไว้นะ ส่งไปพม่าเราก็เคยตายลูกเดียวส่งกลับไปจีนแผ่นดินใหญ่เราก็ตายลูกเดียวนะครับ
อืม
วันนี้ผมต้องขอบคุณทุกท่านท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะที่ยอมรับพวกเรานะครับ ขอบคุณมาก
เราเป็นคนไทยแล้วครับ
ครับผม
เป็นคนไทยแล้วครับ
นะ ผมภูมิใจดีใจมาก
ขอบคุณที่เล่าเรื่องราวให้เราฟังนะครับ
ครับ ครับผมครับถ้าคุณตั๊กกลับไปนะถ้ามีโอกาสก็เล่าให้เพื่อนฝูงหรือว่าใครที่คุณตั๊กเจอนะบอกว่ามีชาวจีนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ดอยแม่สลองนะครับผม ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับที่ให้ที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินพวกเรานะ เพื่อเสมือนว่าให้ชีวิตใหม่พวกเราเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมว่าทุกคนได้ยินแล้วครับลุงครับครับ
ครับ
ก็ขอให้ลูกหลานได้เห็นลุงแล้วเข้าใจว่าความรู้สึกของคุณลุงบรรพบุรุษที่เขามาอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะมาจากต่างถิ่น
ครับ
แต่เขาก็รักประเทศไทย
ครับผม
ผมก็เกิดในประเทศไทยผมก็จะยึดเบี่ยงลุงคือเราก็รักประเทศของเราแล้วเราก็รักคนที่รักประเทศเราเป็นคนประเทศเดียวกัน
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ แล้ววันนี้ผมได้ฟังเรื่องราวจากคุณลุงสมบูรณ์ อย่างสมบูรณ์ทุกเรื่องด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแต่ง ไม่ใช่ตำนาน ไม่ได้อิงนิยาย ขอบคุณครับที่เล่าให้ผมฟัง แล้วผมกับภรรยาก็ยืนยันครับว่า เรารักคนประเทศเดียวกัน เรารักคนไทยเหมือนกัน ขอบคุณครับที่เป็นคนไทยเหมือนกับเรา ไอ้สันเขาสูงๆที่ผมเห็นเทียมเมฆอันนั้นเขาเรียกอะไรนะดอย
ใช่ ดอยหัวน้ำแม่สลอง
หัวน้ำแม่สลอง
ทั้งแม่สลองจะใช้
น้ำจากที่นั่น
น้ำจากที่นี่ทั้งหมดเลย ทั้ง 13ใช่
ไหลถึงนี่เลย โหยต้อง
13 หมู่บ้านใช้จาก
อันนั้นความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 1,600 1,700
1,600 1,700 นี่ขนาดว่าเราตรงนี้เราว่าสูงนะนี่ยังน้องๆดอยอินทนนท์เยอะนะครับ
1,600 1,700
แต่ 1,600 1,700ก็ไม่ใช่น้อยนะ
เพราะ
อินทนนท์เท่าไหร่
ครับเพราะกาแฟของเกษตรกรที่ปลูกสูงสุดคือ 1,400 1,400ที่ได้รางวัลของเราก็ได้รางวัลเหมือนกันเหมือนมณีพฤกษ์ครับที่
1,400 เป็นกาแฟพันธุ์อะไรครับอันนั้น
เป็นอาราบิก้าของพื้นที่
อาราบิก้า
อุ๊ยตรงนั้นมีถนนด้วยน่ารัก
โอ้ยถนนสวยมาก
ไปพระธาตุ
อ๋อเป็นพระธาตุ
น่ารักดี
เป็นพระบรมธาตุใช่ไหมครับ
พระธาตุ
พระบรมธาตุสันติคีรี
ของ
ของแม่สลองอะที่ใหญ่ๆที่เรามองจากวังพุตานเมื่อกี้เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่นแหละครับ
ที่จะเห็นเป็นสีทอง
อ๋อที่เห็นอีกคัน
ใช่ถูกต้อง
ทอง
ก็เนอะ
ถูกต้องคือเส้นนี้
อันนั้นบรรจุพระธาตุของใครครับ
ของสมเด็จย่า
สมเด็จย่าใช่ไหมโอ้เราได้ไปกราบแล้วครับ สวยจังเลยตรงนั้นนะครับถนนสวยมากเลยอยู่บนนั้นเลย
น่ารัก อืม
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทร์สถิตมหาสันติคีรี ตั้งอยู่บนยอดดอยสูงสุดของแม่สลองครับ ที่ระดับความสูง 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล สร้างเสร็จเมื่อปี 2539 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่า โดยแบ่งเป็น 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ประดิษฐานพระพุทธรูปของสมเด็จย่าที่ทำจากสำริดขนาดเท่าพระองค์จริง ฉลองพระองค์เต็มยศในพระอิริยาบถประทับพระราชอาสน์ ชั้นที่ 2 บรรจุพระบรมอัฐของสมเด็จย่าไว้ณที่นี้ ชั้นที่ 3 เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จริงๆทุกคนก็มาได้นะครับมากราบสักการะ
ใช่
พระบรมสารีริกธาตุข้างบนได้ด้วย
เพียงแต่ว่า มาเร็วหน่อยก็จะดีแต่วันนี้เราก็มาเย็นมากแต่ก็โชคดีที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดให้
ครับมากราบตรงนี้แล้วก็ไปชมพระอาทิตย์ตกสวยๆอีกด้านหนึ่งกันบางทีอาจจะนึกไม่ถึงว่า นะบนเขาสวย
เราไม่ทราบว่ามีมาก่อน
ไม่เคยรู้เลยครับอันเนี้ยเราก็โอ้
ใช่ท่านอยู่บนดอยแม่สลอง
อยู่ตรงนี้ ครับคือเราอาจจะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่รู้น้อย บางท่านอาจจะมาแล้วแต่ว่าอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้คนที่ไม่เคยมาได้มากราบ บูชาแล้วก็มากราบ สักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยแล้วก็มา กราบ นึกถึงสมเด็จย่าของพวกเรา ไปดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆกันไป เรายังอยู่ต่อครับ ที่แม่สลอง